รีวิวตำแหน่งงานวิศวกรคุณภาพหรือ Quality Engineer มีรายละเอียดในการทำงานอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ ผม AdisakBanpot Aluminium High Pressure Die Casting Expert หรือผู้เชี่ยวชาญกระบวนการหล่อขึ้นรูปอลูมิเนียมด้วยแรงดันสูง ผมหวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สำหรับในครั้งนี้เราจะมาดูรายละเอียดตำแหน่งงาน วิศวกรคุณภาพหรือ Quality Engineer ในโรงงานอุตสาหกรรม มีรายละเอียดการทำงานอย่างไรบ้าง หลายๆ คนมีความเข้าใจว่าวิศวกรคุณภาพมีหน้าที่แค่การวัดชิ้นงาน และก็อนุมัติชิ้นงาน เพื่อส่งขายให้ลูกค้าเท่านั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ แต่ยังไม่ถูกทั้งหมด 100% ก่อนอื่นผมขออธิบายส่วนงานของแผนกคุณภาพในโรงงานอุตสาหกรรมให้ทุกๆท่านได้รับทราบกันก่อนนะครับ โดยทั่วไปแล้วโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปจะแบ่งส่วนงานรับผิดชอบออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ซึ่งในแต่ละส่วนงานรับผิดชอบนั้น ก็จะมีหน่วยงานแผนกคุณภาพประจำอยู่ และก็มีวิศวกรคุณภาพประจำอยู่เช่นกัน ส่วนแรกคือส่วน Input คือวัตถุดิบหรือผู้ผลิตหรือ Supplier ก็จะมีวิศวกรคุณภาพที่รับผิดชอบอยู่นั่นก็คือ Supplier Quality Engineer ส่วนที่ 2 ก็คือ Manufacturing หรือ Internal หรือโรงงานของเราเองนะครับ และก็จะมีวิศวกรคุณภาพที่รับผิดชอบอยู่นั่นก็คือ IPQE หรือ In Process Quality Engineer นั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วน Output คือส่วนผลิตภัณฑ์ที่ส่งขายกับลูกค้าหรือส่วนของลูกค้านั่นเอง ก็จะมีวิศวกรคุณภาพที่รับผิดชอบอยู่นั่นก็คือ CQE หรือ Customer Quality Engineer นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานรับประกันคุณภาพหรือ QA ที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานควบคุมคุณภาพหรือ QC และก็จะมีวิศวกรรับประกันคุณภาพที่รับผิดชอบอยู่นั่นก็คือ QA Engineer หรือ Quality Assurance Engineer โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งก็จะแบ่งแยกหน่วยงานย่อยที่คอยดูแลบริการจัดการงานด้านมาตรฐานต่างๆ คอยดูแลบริการจัดการงานเอกสาร และดูแลบริการจัดการการตรวจสอบจากทางลูกค้าหรือ Customer Audit คือหน่วยงาน Document Control หรือ Quality System ซึ่งก็จะมีวิศวกรคุณภาพที่รับผิดชอบคือ QS Engineer หรือ Quality System Engineer ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้ววิศวกรคุณภาพ หรือ Quality Engineer จะมีหน้าที่หลักคือ ต้องทำการตรวจสอบและควบคุมสินค้าที่ผลิตออกมาให้ได้มาตรฐาน ตามที่ลูกค้าต้องการ และยังต้องทำการออกแบบปรับปรุงพัฒนากระบวนการอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้สามารถรับประกันได้ว่าสินค้าที่ผลิตออกมานั้นได้มาตรฐานตามที่ลูกค้าต้องการเหมือนกันทุกๆ ชิ้นครับผม ผมมองว่า Quality Engineer เป็นหนึ่งในตำแหน่งงานที่น่าสนใจมากทีเดียว มีความท้าทายในการทำงานในแต่ละวัน ต้องคอยดูแลคอยตรวจจับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต และหากมีประสบการณ์ที่สูงมากขึ้น ก็จะสามารถรับเป็นที่ปรึกษาทางด้านระบบคุณภาพ หรือเป็น auditor หรือเป็นวิทยากรในการบรรยายระบบคุณภาพในองค์กรต่างๆ ได้เช่นกันครับผม